你好สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2二年级วันนี้มาเรียนออนไลน์ค่ะ在线学汉语จำได้ไหมคะคำนี้คืออะไร在线学汉语เรียนภาษาจีนออนไลน์ค่ะ二年级ถ้าพูดสั้นๆคือป.2 นะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรกันดีคะนักเรียน อยากเรียนเรื่องอะไร บอกมาได้นะ ไม่ยากค่ะนักเรียน ทบทวนไงนักเรียน ที่เราเคยเรียนไปแล้วเนาะวันนี้ทบทวน ฟู่สี ทบทวนเรื่องเก่าๆที่นักเรียนเคยเรียนไปแล้ว ว่านักเรียนจะมีอยู่ในความทรงจำไหมโอเคค่ะเริ่มเลย ดูซิว่าเราจะมาอ่านอะไรกัน ตู อีตู ลองอ่านดู นะมาเริ่มข้อหนึ่ง เขาบอกว่านักเรียนมีดินสอ ภาษาจีนอ่านว่าอย่างไรคะ ซื้อจะให้คำอ่านไทยด้วยเนาะเพราะภาษาจีนนักเรียนอ่านยังจำไม่ได้ ก็มีคำอ่านไทยอยู่ ให้หนูได้ดูก่อนนะคะ学生有铅笔学生有铅笔นักเรียนมีดินสอค่ะ เคยเรียนไปแล้วนะคะ มาลองอ่านดูอีกคำหนึ่งนะคะ พี่ชายหัวเราะแล้วอ่ะ มันอ่านว่ายังไงพี่ชายหัวเราะแล้ว哥哥笑了哥哥笑了พี่ชายหัวเราะแล้ว หัวเราะ อีกคำหนึ่งแปลว่ายิ้มเนาะ นักเรียนต้องจำว่าคำว่าหัวเราะก็จะมีแปลว่ายิ้มด้วยนะคะ哥哥笑了พี่ชายหัวเราะแล้ว ก็แปลว่าพี่ชายยิ้มแล้วก็ได้ ลองอ่านดูค่ะคำที่สาม ตะกี้นี้พี่ชายยิ้มหรือหัวเราะใช่ไหม ตอนนี้ น้องสาวบอก ร้องไห้แล้ว ไม่ไม่คูล ไม่ไม่คูล น้องสาวร้องไห้แล้ว ถ้าเป็นคนอื่นร้องไห้นักเรียนก็ไปเปลี่ยนคำข้างหน้าเนาะ นักเรียนน้องสาวร้องไห้เป็นละเปลี่ยนแล้วเนาะเรามาอ่านหนังสือกันดีกว่านะน้องสาวจะได้ยิ้มเนาะ โอเคค่ะมาอ่านกันเลยตีปาเคอร์ บทที่8 กระโดดโลดเต้นกันเลยเนาะมีนั่งด้วยมีวิ่งด้วย มาม่าจั่ว มาม่าจั่ว แปลว่าอะไรคะ คุณแม่นั่ง กางเกงสีส้มเนอะ คำตอบมาค่ะ เก้อเก้อเผา เก้อเก้อเผา พี่ชายวิ่ง เนี่ยพวกนี้เราเรียนไปหมดแล้วนะคะ มา คำนี้คือใครคะ เจเจเที่ยว เจเจเที่ยว พี่สาวกระโดด เมื่อกี้เห็นไปแล้วใช่ไหมฮะ อ่ะอ่านใหม่อีกรอบค่ะ เริ่มตั้งแต่คุณแม่เนาะ มาม่าจั่ว คุณแม่นั่ง เก้อเก้อเผา พี่ชายวิ่ง เจเจเที่ยว พี่สาวกระโดด บทอะไรคะบทที่9ที่จิ๋วเคอ ที่จิ๋วเคอบทที่9มาอ่านกันนะคะ เสยไหลเหรอ เสยไหลเหรอ ใครมาแล้ว ป้าปะไหลเหรอ ป้าปะไหลเหรอ คุณพ่อมาแล้ว เสยโจเลอ เสยโจเลอ ใครไปแล้ว เก้อเก้อโจเลอ เก้อเก้อโจเลอ พี่ชายไปแล้ว มาอ่านอีกรอบนะคะ เสยไหลเหรอ ใครมาแล้ว ป้าปะไหลเหรอ คุณพ่อมาแล้ว เสยโจเลอ ใครไปแล้ว เก้อเก้อโจเลอ พี่ชายไปแล้วนักเรียนคะ เก้อเก้อโจเลอพี่ชายไปแล้วอะคำว่าโจอย่าลืมนะคะมันแปลว่าอะไรคะ นักเรียนไปดูนะ ไปทบทวนในความคิดของหนูว่าหนูจำได้ไหมโจ นักเรียนมาดูบทที่14นะคะ 第14课第14课บทที่14ค่ะ นักเรียนดูเลขดีๆนะคะ สือซื่อ บทที่14นะ妹妹的糖果少妹妹的糖果少ลูกอมของน้องสาวน้อย คนต่อไปนะใครเนาะตี้ติเตอถังกัวตัว ตี้ติเตอถังกัวตัว ลูกอมของน้องชายมาก มีมากมีน้อย เดี๋ยวเรามาต่อด้วยแบบทดสอบกันเลยนะคะ วัดเลยว่าใครจำอะไรได้บ้างป.2 เก่งอยู่แล้วเนาะ มาเลยค่ะ ทดสอบเลย นักเรียนช่วยเขียนชื่อนะคะ กับนามสกุล ชั้นป.2/1 หรือ/2 หรือ/3 แล้วก็เลขที่ของตัวเราเองนะคะ ถ้าไม่เขียนชัดเจนนักเรียนจะไม่ได้คะแนนนะ วันนี้มา ทำแบบทดสอบออนไลน์ค่ะ在线考试นะคะ在线考试คือแบบทดสอบออนไลน์ นะ โจทย์แรก4คะแนน นะจงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง นะมีคำตอบอยู่2คำแต่นักเรียนต้องวงแค่คำเดียวเนาะ ข้อ1ค่ะ มีคำอ่านไทยให้หนูด้วยนะ คำอ่านไทยอะเนาะ ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ น้อย หรือมาก เราซื้อทำให้ดีกว่านะข้อแรกเราทำให้ข้อต่อไปหนูทำเองเนาะ ข้อนี้หนูทำตามหลักสูตรนะได้คะแนนฟรีๆตัวแปลว่ามาก ข้อ2ค่ะ โจ ตัวนี้ เพิ่งอ่านไปเนาะแปลว่าเดินหรือแปลว่าวิ่ง เลือกเอาวงกลม วงข้อเดียวค่ะ ข้อ3เลขจีนนะคะ มีคำอ่านไทยให้ด้วยเสือเออ นั่นเลยคิดว่าเสือเออ จะเป็น12หรือ20คะ ง่ายมากเลย รีบวงซะนะเดี๋ยวลืม ข้อ4ค่ะ ฉี่ลี่ นะคำอ่านจีนหนูอ่านไม่ออกหนูก็ดูคำอ่านไทยนะคะฉี่ลี่ จะเป็น นั่งลง หรือยืนขึ้น คิดดีๆนะแล้วค่อยวง ข้อ5นะคะเชียนปี่ นักเรียนผู้น่ารักชั้นป.2 คิดว่าเชียนปี่จะเป็นดินสอหรือยางลบคะ โจทย์ต่อไปเลยนะคะ โอ้อันนี้ มี3คำเนาะ จงจับคู่ ประโยคภาษาจีน กับคำแปลให้ถูกต้องอันนี้ไม่ยากนะถ้านักเรียนจำได้ง่ายมาก นะคะ เอาข้อ A มาใส่ด้านหน้านะข้อ B ข้อ C เนี่ยสามตัวเนี่ย A B C มาใส่ข้างหน้า เนี่ยเราจะอ่านไปให้ฟังว่าจะคู่เนี่ยมันคล้ายๆกันนะนักเรียนคิดดีๆแล้วกันเนาะ ข้อ1นะคะ ป้าปะจั่ว เอาข้ออะไรมาใส่ดีคะ A น้องสักกระโดด B พี่สาวมาแล้ว C คุณพ่อนั่ง ข้อนี้เราจะทำให้ฟรีๆเลยเนาะ ง่ายมาก ป้าปะก็คือคุณพ่ออยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เอา C มาใส่เลย หนูดูเป็นตัวอย่างนะ มาข้อ2ค่ะสื่ออ่านให้ฟังเนาะ มีคำอ่านไทยด้วย ไม่เมยเที่ยว ไม่เมยเที่ยว หยิบไปแล้วนะ หยิบไปใส่เองนะคะ ข้อ3ค่ะ เจเจไหลเหลอ เจเจไหลเหลอ มาโจทย์ต่อไป จงเลือกคำศัพท์ให้ตรงกับภาพด้านล่าง4คะแนนนะคะ เลือกให้ดีๆนะ มาดู ข้อ1นะที่มีบันไดเนาะ ภาษาจีนมีคำอ่านไทยด้วย ช่าง ช่าง ข้างล่าง ภาษาจีนเสี่ย นักเรียนคิดว่า ในภาพเนี่ยนักเรียนจะวงข้อไหนดีคะ สร้างหรือเสี่ย มีสอนชี้ให้ดูด้วยเนาะเห็นนะสอนชี้เห็นไหมคะ วงข้อไหนดีคะ เราสึกวงให้ฟรีๆแถมให้ข้อหนึ่งนักเรียนรีบวงตามเลยเนาะ ข้อนี้เห็นนะมันด้านบนใช่ไหมแล้วก็ต้องวงว่าสร้าง เพราะเสี้ยมันคือล่างถูกไหมคะ ข้อต่อไปค่ะข้อ2มีคำอ่านไทยให้ด้วยนะ ข้อ2นะคะดูนะข้อ2ค่ะซูเปา หรือว่าเมียนเปา นั่นจะวงข้อไหนดีคะซูเปาหรือเมียนเปา ข้อ3ค่ะ คำแรกนะคะฉายปี่ คำที่สองเสี่ยงผี นักเรียนคิดว่ายางลบเนี่ยนักเรียนจะเอาข้อไหนใช้ปี่หรือเสี่ยงผี ข้อ4ค่ะ เป็นรูปตุ๊กตาใช่ไหมคะ คำอ่านจีนค่ะอ่านไทยข้อแรกหวาหวะ หวาหวะ อันที่สองนะคะผีฉิว นักเรียนจะวงข้อไหนดีคะระหว่างหวาหวะกับผีฉิวเลือกเอาเลยนะคะ โจทย์ ต่อไปนี้นะคะ จงตอบคำถามต่อไปนี้4คะแนน อันนี้ต้องดูดีๆนะต้องวิเคราะห์ดีๆไม่ต้องรีบนะอันเนี้ยค่อยๆทำเนาะ ข้อหนึ่ง คำว่า เหล่าชื่อ แปลว่า อะไรคะ เหล่าชื่อแปลว่าอะไรคะ ข้อนี้เราจะแถมให้อีกแล้วดีใจไหมคะแถมให้ฟรีๆเลย เหล่าชื่อแปลว่าคุณครู ใช่ไหมคะเขียนคำแปลเราก็แปลให้เรียบร้อยแล้วคุณครู ข้อ2ค่ะ คำว่า นักเรียน ภาษาจีนพูดว่าอะไรคะ นักเรียนช่วยเขียนคำอ่านให้ฟังนะคะถ้าภาษาจีนหนูคงเขียนไม่ได้ คิดไม่ออกก็เขียนเป็นคำอ่านไทย นะคะเพราะถ้านักเรียนเขียนภาษาจีนมาแล้วผิดไปขีดนึงผิดไป2ขีดมันก็ไม่ใช่ภาษาจีนตัวที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเขียนคำอ่านไทยมาให้เราซื้อก็ได้ เหมือนด้านบนเห็นไหมด้านบนที่เราตอบอ่ะใช้คำอ่านไทยเช่น ใช้ปีกับเสี่ยงผีเห็นไหมคะ ส่วนใหญ่อยู่ข้างหลังภาษาจีนที่อยู่ในวงเล็บนะคะนักเรียน เขียนคำอ่านไทยมาให้นะคะข้อ2นักเรียนพูดว่าอย่างไรภาษาจีนนะคะ ข้อ3ค่ะ คำว่าดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ภาษาจีนพูดว่าอะไรคะเหมือนกันเขียนคำอ่านไทยให้นะคะ ข้อ4ภาษาจีนตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ ที่แปลว่าคนน่ะ ภาษาจีนตัวนี้คำง่ายๆเลย2ขีดเนี่ย คนน่ะ ภาษาจีนพูดว่าอย่างไรเขียนคำอ่านไทยให้นะคะ ข้อ5คำว่า ตี้ติคูล ตี้ติคูล แปลว่าอะไรคะ เราเพิ่งอ่านไปเนอะ นักเรียนคนไหนที่เก่งเลขป.2ที่น่ารักนักเรียนลองรวมสิคะแนนวันนี้ถ้าทำได้หมด14คะแนนใช่ไหม แต่ถ้านักเรียนส่ง งานทดสอบเนี่ย มาให้เราซื้อภายในวันที่2ตุลาคมห้ามเกินนะ ถ้าเกินก็คือธรรมดา ถ้ามาตรงก่อน2ตุลานักเรียนจะได้ฟรีอีก1คะแนน เป็น15คะแนนเลยนะถ้าทำถูกต้อง ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนน่ะ มีเวลาเนี่ย ทยอยทยอยทำให้เราซื้อเนาะ อันไหนง่ายทำก่อนอันไหนยากก็คิดวิเคราะห์ค่อยๆทำนะคะ จะปรึกษาคุณแม่ก็ได้เนาะไม่ว่ากันแต่หนูต้องเขียนเองนะคะ แต่ถ้าทำด้วยตัวเองก็คือมีความภาคภูมิใจใช่ไหม เราเก่ง โอ้ยเขออ้ายน่ารักมากทำเองใช่ไหมคะ โอเคนะคะวันนี้เราซื้อไม่บอกคะแนนนักเรียนนะคะ เราซื้อจะลงในใบรายชื่อของเราซื้อ เลยนักเรียนจะรู้แค่ เราจะตอบบอกว่า คุณครูลงคะแนนให้เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็ลุ้นอยู่ที่บ้าน ไว้รอคะแนนรวมเลยนะคะนักเรียนไม่ต้องแปลกใจ เราซื้อลงให้ทุกคนนะคะ โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณท่านผู้ปกครองนะคะที่ช่วยเหลือนักเรียน แล้วก็ส่งเสริมภาษาจีนด้วยนะคะ เซี่ยเซี่ยสวยเซิงขอบคุณนักเรียน เป่าจ้งซึนทีนะคะดูแลสุขภาพด้วยแล้วว่าเราเจอกันนะคะ เซี่ยเซี่ยใจเจียนบ๊ายบาย
你好，你好，好吗？早上好，早上好，你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。